เดี๋ยวใจมันจะขึ้นมาให้เห็นเลย ขึ้นมาเป็นตัวหนังสือขอม แล้วก็เป็นเลข เป็นนั่น แล้วก็เป็นมีดยาวๆ
สวัสดีครับทุกคนนะ หมอแคมมานั่งสนทนาธรรมพูดคุยกับหลวงพ่อชัด เจ้าอาวาสวัดท่าทราย ก็ได้รู้เรื่องหลายเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณอาฆาตนะ หลวงพ่อชัดนะ ท่านเป็นพระนักปฏิบัติ นั่งสมาธิแล้วจะนิมิตเห็นสิ่งต่างๆ มีอยู่หลายๆ ครั้งนะ ที่ว่าญาติโยมให้มาช่วยนะ เพราะว่าเนื่องจากญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย เขาเกิดอาการที่ไข้ทั้งครอบครัว มีอาการไข้ แล้วก็มาหาหลวงพ่อชัดนะ ตอนอยู่สำนักสงฆ์คลองวันที่จังหวัดระนองนะ หลวงพ่อชัดเล่าว่า เมื่อมาพูดคุยเรื่องของอาการเจ็บไข้ไม่บาย เจ็บไข้กันทั้งครอบครัว หลวงพ่อชัดก็พูดคุยไปแล้วก็นิมิตเห็นนะว่าเป็นมีดนะ เป็นดาบโบราณ แล้วก็เห็นว่าดาบนั้นมีวิญญาณอยู่นะ เขายังไม่ทิ้งนะ เป็นดาบของคนโบราณนะ เป็นดาบของนักรบโบราณนะ ตกทอดมาแล้ว คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมาครองดาบนะ หลวงพ่อชัดก็นิมิตเห็นนะ เลยบอกให้นำดาบเอามาให้หลวงพ่อชัด หลวงพ่อชัดก็ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ทำให้วิญญาณที่อาฆาตแค้นอยู่ เขายอมนะ เขาก็สละดาบให้ ทำให้นะ อาการเจ็บไข้ไม่บายหายเป็นปลิดทิ้งนะ นั่นคือสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ครอบครัวที่เจ็บไข้ไม่บายก็ได้ถวายดาบให้หลวงพ่อชัด แล้วก็มีดปลายปืนนะ ลักษณะคล้ายๆ กันแหละ หลวงพ่อชัดเป็นพระที่ท่านมี เขาเรียกว่ามีสัมผัสนะ สัมผัสที่ 6 นะ สามารถล่วงรู้นะ เคยนิมิตเห็นวัดเก่าที่วัดป่านาบน แล้วก็ให้พ่อตาแม่ยายนี่ไปแลนะ ชี้ไปว่าทางทิศนั้นทิศนั้นมีต้นไม้ มีน้ำไหลจากนะ พระออกไปพระตกนะ มีพระพุทธรูป โดยที่ท่านไม่เคยได้ไปเลยนะ นั่นคือหลวงพ่อชัด เจ้าอาวาสวัดท่าทรายนะ ให้พี่น้องติดตาม EP นี้แลนะว่าเรื่องของวิญญาณอาฆาตนะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ตามคลิปเลยครับ
ถึงพ่อหลวงถามว่ามึงมีมีดไรมั่ง มีดาบ มีมีดไรมั่งแก่บ้าน มีดาบเล่มหนึ่ง มีดดาบแล้วแต่ว่าเล่มไม่ยาว มันตั้งแต่ครั้งถ้าไม่มีรถไฟนู้น แค่นู้นแค่กิโล 30 ระนองมีรถไฟ ถ้าไม่งั้นเราไม่เกิดที่อะ ทีนี้ถึงกับมันมามีมีดนั้นนะเล่มหนึ่ง เอามาให้พ่อหลวงก่อน ถ้าเอามีดนั้นมาไว้กับพ่อหลวงได้สู้ให้บายดี ก็สู้มีดไว้กับวัด ไว้กับพ่อหลวง แต่ถ้าสู้เหมือนเดิม เอามีดกลับไป พ่อหลวงพูดปะเนี้ย ฉันก็ให้ทั้งครอบครัว พอให้ทั้งครอบครัวอยู่ไปมาสักเดือนว่าเดือนสองเดือนตรงนี้ไปจำไม่ได้นะ ระยะยาว ถึงก็มีมาแล้ว ทีนี้มาแต่ควายมา ไม่บาย
พม่า
คนไทยยุคไหวมา ไม่บายมาถึงพวกติดร่างเลย พวกไปติดร่างไม่ยุ่งมีความทุกข์ไม่มีความทุกข์เลยทีหลังถึงมาพอล่วงถึง มานั่งคุยปนี้ว่าทำพืชสักที ลำบากเหลือเกินได้ต่อได้ปนี้ทีหลังก็พอล่วงกันนั่งปีกรอแล้ว ปีกรอแบบนี้ปีกรอไปปีกรอมานี่กี่บ้านนี่ พอล่วงเห็นไปเป็นผู้ชายแต่งชุดผ้าไกลๆที่ ออกแดงๆกัน ทีนี้ก็มันไม่เชิงแดงทรอมก็ไม่ใช่ทรอมที่ผ้าของเขาอะนะ แต่แล้วก็นั่นเจ้าของดาบ ซึ่งพอล่วงว่ามึงมีดาบมีดาบมีเม็ดได้บายแค่บ้านนะมีดาบอยู่ตรงเล่ม สามเล่มโอ้ถึงมันถึงพอล่วงก็พูดแบบนั้นนะแล้ว ถึงเอามาถึงเขาอยู่มีความทุกข์เลย ทีแรกถึงเจ้าของดาบมันมีมันวิญญาณเจ้าของดาบมันยังไม่ทุ่มดาบที่เลยดาบเล่มยาวเขานี่ ยาวต้องเป็น ขาเนี่ยเกือบเมตรยาวดาบ
ดาบโบราณ
โบราณและดาบแล้วมันดาบมันศักดิ์สิทธิ์ พอก็หมายพอล่วงถึงมันว่าตอนไหนว่าไม่มีทางมาพอล่วง บอกมึงบอกดาบมันเลยบอกให้ทุกเบอร์นะไปได้การรถมา ทุกเบอร์ได้การรถมา
โอ้
ทีหลังพอมาอยู่พอเอามาดาบมาให้เขาก็มีความทุกข์เขาว่าแบบนั้นเนี่ย ทุก
ตึงดาบมันนะ
<coughs> ดาบมันตอนนี้พอล่วงเอาไว้แก่อาจารย์ชุมพร
ไม่ได้เอามาวัดนี้
มาไม่ได้เอามาทักเล่มหนึ่ง
แต่ไม่เอามามั่งอะ
เอามาทำได้มาอยู่ไม่เป็นเทเป็นทางเด็กหลักเอาไปฝันว่าทุ่มพานแต่พาไปนุกแกะ ตามควันเลย ดาบมาก้อนนะดาบรบ
ดาบที่นักรบชาย
ลักนักรบชาย
ตึงการนักรบเขาอย่างอ้วงเลย
อย่างง่วงถึงพอล่วงก็อุทิศส่วนบุญให้เขากับลอย นะพอออกมาถึงก็
อ๋อ
เราเมื่อก็เราเห็นเหมือนนั้นแหละเมื่อเห็นเจ้าของดาบเราก็อุทิศส่วนบุญให้ทันที แต่แล้วเขาก็วางถึงพอล่วงว่าร้านมึงเอาเหล็กนี้ไปเจอนะ มึงให้กู20 บาทนะแต่โทกแดงนุกๆเนี่ยนะ ซึ่งร้านมันไปเจอ100 กว่าบาทเรื่องว่าไม่รู้ ซึ่งไปโทษเอาโทษถึงมันนายพอล่วง20
20 บาทเทิน
20 บาทเธอไม่รู้เท่าไรก็มันไม่รู้เรื่องพอล่วงว่า20 20มันก็
ก็ได้เป็นเบิ้ลเลย
มันได้ให้มาก็พอล่วงไม่ได้เอาไปเองนะเธอระฆังทั้งหมดเธอระฆังถวายวัดเก้าลูก
อ๋อ
ลูก 5,000 5,000นะพอล่วงไม่เก็บตังค์พอล่วงไม่เก็บจะอยู่ในนี่แม่ได้ตายดังอะไรว่าไปจับแค่ นี่จิตนี่ที่มานี่มันก็ยังพูดเอาไว้พอล่วงเก็บมั่ง เก็บไปแต่เมื่อตายมันโยนคลองคว้างดินโลหนาวแล้วไว้ เอาไปขาย ไม่เคยเจอ กูจะมีญาติ เคยมาไม่เคยให้ตังค์ไหม
แต่เห็นดาบมันพ่อหลวงนั่งสมาธิ
ไม่ นั่งแหลงอยู่พันนี้แหละ ไม่ใช่ต้องนั่งสมาธิได้ แต่เขานั่งปลดทุกข์อยู่พันนี้ พ่อหลวงก็นั่งอยู่พันนี้
แต่มันภาพมันเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นให้เรารู้ แต่เคยตาไข่ มาสุดท้ายคือตาไข่ ตาไข่นั้น พ่อหลวงไปอยู่ พ่อหลวงน้ำตาพลัดเหมือนในนาทีแรกอะ ไม่ใช่รู้จัก ไม่ใช่เคยรู้ เพิ่งไปอยู่ใหม่ๆ ทีหลังรถชนตาย คนหญิงสองคนนะ ไอ้เจ้าของตาไข่นะ รถชนตาย
ตาไข่นี่คือไอ้ไข่วัดเจดีย์
ไข่นี่ ไข่เจดีย์นะ
ทีหลังก็มีรูปปั้นไอ้ไข่อยู่
มีรูปแต่เท่านิ้วมือ โกหนึ่ง ทีหลังถึงกับเจ้าของรถชนตาย ตายทั้งคู่เลย แต่ว่าไม่ใช่ผัวเมียนะ เพื่อนหญิงกัน เขาไปทำธุระได้ เราก็มารู้ไหม ถึงรถข้ามมาแต่ควายนู่นควายนู้น มาชนควายนี่ ต้องนึกแลมันเหลือเฟือ <laughs> ตาย ตาย ทีหลังก็ เขาก็ไว้แค่บ้านอยู่ พอมาปีหลัง เจ้าของบ้านรถชนรถล้มไม่รู้ ทั้งคู่แล้ว แต่ไม่ตาย แต่ขาหักมือหัก ทีหลังเอารูปมันมาให้พ่อหลวง
รูปตาไข่
รูปตาไข่ เอามาให้พ่อหลวง พ่อหลวงก็เลยได้ แต่ถึงก็เอามาวัด อาจารย์เอาไว้แล้ว ไม่ใช่ให้ ไม่ให้พ่อหลวง
เอาไว้ที่อาจารย์ของพ่อหลวงที่สุราษฎร์
แก ไอ้ชุมพร ไว้ชุมพร อยู่ให้อาจารย์ ให้แค่วัดกองพ่อหลวงหลายอย่าง แค่วัดอะ ไปชี้ได้เลย นั้น นั้น นั้นได้มาจากตรงนั้น ได้มาจากตรงนั้น เหมือนแต่ว่าพ่อหลวงนั่งสมาธิอยู่แค่ชุมพร ให้เขาขุดพระ ให้เขาขุดทองแค่ระนอง
อ๋อ เคยมี
เคยมี ก็ขุด ขุดแต่ถึงบอก
นะ พ่อหลวงนั่งสมาธิแล้วก็ชี้ให้เขาขุดทอง
เขาขุดเลยแหละ แต่ถึงพ่อหลวงเขาถามอะ พ่อหลวงก็นั่งพันนี้ นั่งเรื่อย ถึงเขาขุด คอยบอกเขาว่าที่ถึงไหนไม้ ถึงไหนไม้ได้พันนั้นนะ
พ่อหลวงนั่งลืมตาพันนี้แหละ
นั่นในนั่งพันนี้ แกถึงแล้ว ถึงก็บอกเขา บอกระยะทางให้ก็ พอมึงขุดลงถึงดินทองที่อะนะ มึงระวัง ทอง ถึงทองแล้ว ถึงทรัพย์แล้ว ถึงสมบัติแล้ว แต่ว่ามีดวงตาสองดวง นั่นนะ มีทองอยู่แล้ว มีดวงตาสองดวง มันหมุนอยู่พันนี้ ดวงตามันหมุนอยู่สองดวง ทีหลังถึงทองมันลงแล้ว พอลง ทองลงแล้ว มันได้ยินลงหนึ่งโครม มันไหลลงรูมันวะ ถึงรูเท่าพี่น้องกันรู ทีหลังถึงก็ยังดวงตาสองดวง มึงทุบไปเร็ว ถึงมันทุบได้ดวงหนึ่ง ทุบได้ดวง
ดวงตา
ดวงตาดวงหนึ่งลงก่อน ได้ดวงเดียวก็เอามาให้คุณชม คุณชมก็ตั้งเจดีย์ไว้บนหลังคาของมันนะ เอาดวงตาในใส่ไป ถึงก็ดาบอันหนึ่ง ดาบ มีดแล้วก็เรียกมีดปลายดาบอัน มีดปลายปืน
มีดปลายปืน
อันหนึ่ง เอาใส่ไว้ของพ่อหลวงไปแล้ว
มีดปลายปืนนั้นได้มาจากไหน
ได้มาจากพม่าที่เขาไม่บายเหมือนกัน ทีหลังถึงกับนั้น ก็มาให้ก็มาไหว้ กันก็
ก็ไม่บายคือก็ครอบครองอาวุธมีดนั่นเนี่ย
ครอบครองมีดนั้นนะต่อไปก็มีดนั้นมาให้พอล่วงเขาก็ดีพอเขาดีมีด
กามันลักษณะเหมือนกับดาบ
เหมือนเม็ดปลายปืนนะเหมือนเม็ดครบ
ไม่ลักษณะเหมือนดาบมันเนี่ยจากข้องอ้วง
เจ้าของง่วงแต่นะเดียวเจ้าของง่วงแต่
อ่า
ถึงกับมันใจไม่เป็น
ซึ่งพอล่วงกาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในเจ้าของมีดปลายปืน
อายเขา นั่นแหละแต่หลังถึงเราก็ อุทิศบุญนายถึงเราก็เอาให้ คุณชมแกก็เป็นคนที่ว่าไม่หลบลู่ไม่เหยียดย่ามเลย แต่ก็เอาไว้เจดีย์ด้วยทำเจดีย์ไว้บนหลังคาดู
ซึ่งต้องลงโลกตา โลกตาคืออะไรอ่ะ
ก็ ลูกตานี่มัน น่วยแต่ตาบอยนนี้ ลูกตาบอยนนี้แต่ว่า แถวนี้ได้แถวนี้ได้
ลูกตาที่ก็ขุดพบมัน
แต่เป็นหิน เป็นหิน แต่มันมีวิญญาณครอง ไม่ใช่เป็นหินธรรมดามันมีวิญญาณครอง